ตอนแรกไม่ได้มีเรื่อง IVF หรือว่าอะไรอยู่ในหัวตอนแรกอะไรเงี้ยแต่ว่าคือเราท้องเองโดยธรรมชาติก่อนโดยที่ไม่ได้plan
อ๋อใช่อืมอืมอืม อืม
เสร็จปุ๊บหลังจากนั้นก็อ่ะ miscarriage ไป
อืมอืมอืม
ใช่ไหม just tell me ข้อ1ข้อ2ข้อ3ว่าทำอะไรเดี๋ยวจะกลับไปทำอะไรเงี้ยคือเราคิดว่าแบบ
อ่า มันจะต้องอย่างนี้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 อ่าอ่าอ่า
มันจะต้องงี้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 จะเอาชนะอะไรเงี้ยทำสมาธินี่เรื่องทำสมาธิ
<laughs>
เราก็ อยู่เมืองไทยประเทศเรามันเป็นก็เป็นอย่างเงี้ยสิ่งแวดล้อมก็มัน
อืม
environment เดียวกันแหละที่เราเจอกันอยู่อะไรอย่างเงี้ย
ใช่อืม
เพียงแต่ว่าบางทีคนอาจจะรู้สึกว่าอุ้ยในโซเชียลมีเดียเราต้องแบบว่าต้อง set up นิดนึงว่าว้าหรือว่าต้องแบบอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็คือ
อ่าอ่าอ่า
as it is อะไรอย่างเงี้ยแค่นั้น
อ่า
And here is my story.
ยากหลายเรื่องว่ะ <laughs> แต่ก็ มันคือชีวิตมันไม่เป็นของเราอีกแล้ว
อืม
มันไม่เป็นของเราอีกแล้วมันไม่มีวันหยุดอีกแล้ววันที่เหมือนจะเป็นวันหยุดมันก็ไม่ใช่วันหยุดเพราะว่าเรายังเป็นแม่อยู่ทุกวัน
เออ
เพราะฉะนั้นก็คือแบบอ้าววันนี้ฉันไม่ได้มีงานนะฉันจะชิลๆแต่ลูกก็คือตังเมเลยอ่ะเรื่องของว่า
ชิลไม่ไหว
ชิลไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ยแค่แบบสมมติว่าถ้านั่งอยู่อย่างเงี้ยแล้วเขาเห็นว่าเราคุยกันอ่ะ
อืม
เขาก็จะแบบเขาก็จะแบบว่าแสดงตัวตนขึ้นมาเพื่อที่แบบว่าให้เราแบบ
อืม
สนใจหรือว่าแบบอะไรอย่างเงี้ยคือมันไม่มีอีกแล้วอะ
อืม
แบบชีวิตมันไม่ใช่ของเราอีกแล้ว
But the benefits are worth it ใช่ไหม
ใช่
เนาะ
ก็คือจริงๆอะอย่างคู่เราอย่างเงี้ยคบกันมาถึงจุดหนึ่งอะไรเงี้ยคืออาจจะไม่ใช่สำหรับทุก
อืม
couple เพราะ
อืมอืมอืม
บางคู่เขาก็ตัดสินใจที่จะไม่มีลูก
มีใช่อืม
แต่อย่างเราเราก็รู้สึกว่าแบบพอมันมีลูกมันก็มีเป้าหมายบางอย่างร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้ภาพที่เรามองในอนาคตมันแบบมันมี
อืม อืม
connection มันมี
อืมอืมอืม
เพราะมันมีลูกมีแบบอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่เพราะว่าเพื่อนแค่หลายๆคนก็ถามว่าแบบแกพร้อมแล้วเหรอแบบ แกจะแบบ มันจะไม่มัน
มันไม่มีคำว่าพร้อมที่สุดหรอก
เออ there's no going back ใช่แค่ก็คิดอย่างนั้นเหมือนกันแค่ก็แบบก็เที่ยวมาเยอะแล้วอะทำงานก็รู้สึก successful ระดับหนึ่งแล้วก็แล้วตอนนี้เจอคู่ที่รู้สึกว่าเขาแบบเฮ้ยเป็น life partner ได้เราก็เลยอยากแบบเฮ้ย move forward I don't know the grass always greener on the other side <laughs> คือเหมือนแบบบางทีแบบพอไปอยู่แล้วเราอาจจะแบบ ยังอยากเป็นโสด
ไม่หรอกไม่หรอก
ไม่เนาะ
คือจริงๆอันนี้คือเคยพูดกับน้องอีกคนหนึ่งที่สนิทกันอะไรอย่างเงี้ยก็บอกว่ามันไม่มี
อืม
material ไหนในโลกนี้ที่แบบว่าที่มันจะ replace แบบการที่อยู่มีลูกเป็นของตัวเอง
กัน พร้อมแล้วดิฉันพร้อมแล้ว
ฉันพูดแล้วฉันก็จะร้องไห้เจ๊
<laughs> จริงๆจะบอกว่าประทับใจมากคือเพราะว่าจำได้ป่ะที่แคทมาเล่าให้พี่ฟังว่าคุยกับเพื่อนคนหนึ่งแล้วเขาก็เหมือนแบบแกคิดดีหรือยังอ่ะเพราะว่าแบบเขากลัวว่าเวลาแคทไปหาหมอไปฝากท้องเงี้ยแล้วแบบแกไม่อายหรอคนอื่นเขาไปกันแบบ couple ปกติเธอจำได้ป่ะฉันว่าฉัน
จำไม่ได้ว่ะ
คุยกันหลายเรื่องคุยกันหลายเรื่องใช่แต่ตอนนั้นแคทจำได้ว่าแคทประทับใจมากเพราะว่ามาเล่าให้พี่ฟังแล้วแคทก็แบบ
เรื่องเยอะ
คือแคทไม่เป็นห่วงตัวเองเพราะว่าแคทค่อน
ห่วงลูก
ห่วงลูกว่ากลัวว่าแบบเดี๋ยวจะโดนเพื่อนบูลลี่หรือเปล่าอันเนี้ยพอ recall ไหมที่เราถาม
ไม่ได้ ความลับอะไรที่ไม่เคยบอกอ่ะคือไม่ได้ตั้งใจจะเป็นความลับแต่แค่อาจจะแบบว่ายังไม่ได้แบบแค่ไม่ได้ raise issue นี้ขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยก็มีบางทีที่ฉันก็อยากจะกรี๊ดอะไรอย่างเงี้ยก็มีเหมือนกันก็มีหลายๆครั้งแหละที่แบบว่า
อ่ะ ไม่ได้ไม่มี จังหวะ
อะไรอย่างเงี้ยก็มีอย่างเช่นตอนเนี้ยคือสายฟ้าติดมากแบบติดเป็นตังซึ่ง งงมากว่าทำไมเป็นคนนี้ตอนแรกเรายังคิดว่าจะเป็นพายุหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะ
ไปรอแม่ที่เตียง
แต่คือเขาก็คือมีน้องแหละส่วนหนึ่งอะไรเงี้ยก็แบบบางทีแบบตื่นมาตอนเช้าอะไรเงี้ยถ้าเขาตื่นก่อนแต่ส่วนมากเราจะตื่นก่อนแล้วช่วงเนี้ยความที่แบบแม่ต้องปั๊มนมตลอดเวลาแม่ก็จะตั้งนาฬิกาปลุกมาปั๊มจากที่เมื่อก่อนอ่ะเราไม่ต้องปั๊มนมอ่ะตื่นมาปุ๊บก็จะแบบคอเคลียร์คอเคลียร์เล่นกันนุ่งมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะเนี่ยเขาตื่นมาปุ๊บเขาก็จะเห็นแม่อยู่ที่เก้าอี้ปั๊มนมแล้วอืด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 อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมอืม
แต่ถ้าวันไหนเขาตื่นก่อนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมาปลุกเรามาอะไรเราซึ่งเราก็แบบปลุกกูทำไมกูนอนน้อยอยู่อะไรอย่างเงี้ยนึกออกมาก็คือแบบอยากจะกรี๊ดซึ่งบางทีก็แบบพี่ใส่มา
เออ เออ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 
เสร็จแล้วก็ ไม่ควรทำแบบนั้นเลยอะไรเงี้ย
<laughs>
ก็จะมี
เออเออเออเข้าใจเข้าใจ
มันก็จะมีแบบ moment แบบเนี้ย
เออ
ที่แบบว่าแม่แบบว่าแปลงร่างแล้วก็แบบ
เออ อืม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 
เหมือนไบโพล่าอะไรอย่างเงี้ย
เออเออเออ
มันเกิดขึ้นได้อะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็จริงๆไม่ได้มี trick อะไรเลยนะก็ไม่ได้แบบคือพอลูกออกมาปุ๊บเนี่ยคือทิ้งหนังสือเลยตอนท้องเนี่ยอ่านหนังสือเยอะมาก
อืม อืม
แต่พอลูกออกมาจริงๆก็คือทิ้งทุกตำราเพราะว่าไม่มีเวลาแล้วก็ดิวกับ <laughs> สถานการณ์จริงๆเลยสิ่งหนึ่งที่เรียนรู้นะคือเด็กมันซึมซับเร็วมาก
อืม
แล้วก็ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้พูดหรือว่า repeat สิ่งที่เราแต่บางทียูจะช็อกว่าสิ่งที่ยูเคยพูดไว้แบบจนยูลืมไปแล้วด้วยซ้ำว่ายูพูดอะไรเงี้ย
อืม อืม
เขาจะพูดมันออกมาคือหมายความว่ามันเขาได้ยิน
อืมอืม
แล้วเขาแบบเก็บมันไว้
ใช
อะไรอย่างเงี้ย
่
เพราะฉะนั้นเราว่าทริคที่ดีที่สุดก็คือ
อืม
you ต้องเป็น best version of yourself อะ
อืม
เพราะว่าเขาดูเราอยู่ตลอดแล้วเขาซึมซับแล้วก็จริงๆไม่ใช่แค่ว่าเราพูดอะไรเราทำอะไรแต่ว่า
อืม
energy อะไรอย่างเงี้ยenergy
อืม
ทุกอย่างเขาดูดซับกับเราหมดอะไรอย่างเงี้ย
จะบอกว่าประทับใจมากคือตอนที่แม่ชวนไปงานวันเกิดสายฟ้าพายุ แล้วแบบคือก็มีหลายคนไปมากแล้วทุกคนก็แบบเอาของขวัญไปให้ใช่ป่ะ
อืม
แล้วเราก็ติดไม้ติดมือไปนิดนึง
อ๋อ นางจำของเล่น
แล้วคือแม่ก็ไม่รู้หรอกว่าของใครคือของใครของใครของใครแล้วมันมีอยู่ชิ้นหนึ่งคือเป็นของแคทแล้วแม่ก็แบบของใครก็ไม่รู้แล้วพายุบอกว่าของครูแคท
<laughs> ใช่
ประทับใจ
ใช่แต่เด็กมันจำได้จริงๆ
แบบว่า
แล้วเด็กจะมองเห็นอะไรเล็กๆที่บางทีอ่ะเราไม่ได้มองเพราะว่า
อืม
สมองเรามันไม่ไอ้นี่แล้วไงไม่ใช่ว่าเพราะเราแก่หรืออะไรเงี้ยแต่หมายถึงว่าแรมเริมอะไรเรามันแน่นมากอ่ะ
อืมอืมอืมเราผ่านอะไรมาเยอะ
มัน it's cloudy inside อะแต่เด็กมันแบบว่าเด็กมัน
มันเป็นกระดาษสีขาวอยู่นะพร้อม่รับอืม
ใช ใช่แล้วเขาเห็นทุกอย่างบางทีนั่งรถไปอย่างเงี้ยขับผ่านอะไรก็แบบว่าเห็นอะไรแบบเล็กๆที่แบบว่าเราไม่เห็นอะไรเงี้ย
อืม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  ก็รู้สึกว่าก็รู้สึกดีใจที่แม่แบบว่ามาแชร์opinion หลายๆอย่างแต่แค่คิดว่าถึงเว
แต่จริงๆปกติเราก็คุยกันอยู่แล้วนะ
ใช่ใช่
อันนี้คือแค่คุยให้คนอื่นฟังด้วย
<laughs> แต่แคทว่าเดี๋ยวถึงเวลานั้นน่ะเพราะแคทแค่รู้สึกว่าคนเราต่างคนมันจะแบบต่างกันอะคือเด็กแต่ละคนมันก็จะมีความต่างกั่นคือถึงแม้ว่าสูตรของลูกพี่ชมแบบเนี้ยที่มัน
อืม ใช อื
work กับลูกพี่ชม
ม
ถ้าแต่พอลูกแคทเกิดมาแคทว่าอาจจะสูตรนี้มันอาจจะไม่ได้พอเกิดมาแคทว่าแคทต้องกลับมาโทรหาพี่ชมอีกว่า
อ่า อืม
พี่ลูกหนูมันเป็นอย่างนี้ยังไงดีแคทว่าเราก็ต้องมา
เออ เออ
ปรับตามสถานการณ์แบบที่พี่ชมบอก
อืมแต่ว่าพอพูดถึงว่าเด็กแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะแต่การพอที่ยูเป็นแม่ปุ๊บอะยูจะแบบสิ่งหนึ่งที่เรียนรู้ที่จะทำอะก็คือการรักโดยไม่มีเงื่อนไขจริงๆ
อืม
คือถ้าสมมติว่าเป็นคนที่ผ่านไปผ่านมาเข้ามาในชีวิตเราอย่างเงี้ยแล้วถ้ามันมีคุณสมบัติหรือนิสัยอะไรที่แบบว่ามันไม่ถูกใจเราอะ
เราก็จะตัด
เราก็จะตัดมันออกไปแล้วเราก็ไม่แต่เนี้ยพอมันเป็นลูกอะแล้วแบบมันเป็นอย่างเงี้ยมันเอาติดตัวมาตั้งแต่เกิดด้วยอะไรเงี้ยเราก็ต้องแบบก็รักอะก็
อ่า อืมอืม เออ
คือลูก
ก็ต้องรับให้ได้เนาะอืม
ใช่แล้วมันไม่เชิงแค่ว่ารับให้ได้แต่ว่าเราก็จะกลายเป็นว่าเราก็จะเรียนรู้ที่จะ
รักเขาในตัวเขาในแบบของเขา
รัก แล้วก็รวมถึงมนุษย์คนอื่นด้วยนะที่แบบว่ามันมี
อืม อืมอืมอืม
อะไรอย่างเงี้ยติดตัวมาอะไรอย่างเงี้ย
อืม คือชอบก็คือที่พี่ชมบอกว่าเป็น the best version of yourself
อืม
ซึ่งปกติเป็นตัวของตัวเองอยู่แล้วแต่อาจจะไม่ใช่ the best version of myself <laughs> บางทีก็จะเป็นปีศาจ
<laughs>
<laughs> แต่ว่าแคทว่าคู่ที่ดีมันก็สำคัญ
อื
แต่ว่าเราก็จะพยายามเป็นตัวเราที่ดีที่สุดอืม
ม คือมันไม่มีคำว่าสมบูรณ์แบบหรอก มันก็ต้องมีบางวันแหละที่ยูเป็นแม่มดเป็นแบบอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะแต่ว่าแบบแต่คู่ที่ดีก็สำคัญจริง
อืม <laughs>
เช่นถ้ายูแปลงร่างแฟนยูก็อาจจะแบบว่า
ใช่
อ่ะมันจะมีแบบ parenting มันก็จะมี
เออ
good cop bad cop ถูกป่ะ
ใช่ ใช่อืม
ฉันน่ะ bad cop ตลอด เออ คือคำแรกที่ขึ้นมาในหัวก็คือ tough อะ
อืม
you tough เป็นคน tough แต่ tough ไม่ได้หมายความว่า you มา tough กับคนอื่นนะแต่ว่าเขา tough อะเออ อันนี้คือคุณสมบัติอันดับหนึ่ง ของเขาเออ ก็รู้ว่าทำได้ รู้ว่าทำได้อยู่แล้ว แต่อย่าเพิ่งไปไหนนะ อยู่ก่อน
อ๋อ
อย่าเพิ่งไปไหน
ไม่ไปไม่ไป ยังไงก็มีลูกที่นี่แน่นอน
อย่าเพิ่งไปไหน ซ่อมร่างฉันก่อน ก็นี่แหละก็ you don't need luck what you have is greater than luck ว่า you tough
จะร้องไห้ ก็
ไปต่อไม่ถูก
ไปต่อไม่ถูกไปต่อไม่ถูกก็คือแบบเอาจริงๆคือประทับใจพี่ชมมากๆอยู่แล้วเพราะพี่ชมเนี่ย
อย่าลองอย่าลอง
<laughs> เราก็มีความสนิทกันระดับหนึ่งแล้วคือบางทีก็รู้ว่าแม่ก็ไม่ได้แบบ perfect ตลอดเวลา your life แต่ว่าทุกครั้งแค่ก็จะเห็นว่า you always have it together.
No, I don't have my together. I don't have my together.
No, but at least you look like you have it together.
ก็จริงแต่ but no one has their together
เออเข้าใจ
ถูกไหม แต่ว่า trying my best แต่ว่าวันไหนที่แบบ you don't have it all together it's okay that's what I realize
อืม อืม
อันนี้คือรู้สึกว่าในวัย 41 นะ สิ่งที่เรียนรู้ก็คือว่า you don't have to have all your together แต่ว่าก็พยายามทุกวันอะไรเงี้ย ก็คือไม่ได้ว่าปล่อยไปตามยถากรรม <laughs> ไหลเรือไฟอะไรเงี้ย แต่ว่าก็พยายามทำให้มันดีที่สุดอะไรเงี้ย แต่ถ้ามันไม่แบบมัน
ไม่ perfect is fine
ก็โอเค
ใช่ แล้วคือทุกครั้งที่แบบบางทีแค่แบบเหนื่อยมากๆ แล้วแค่แบบมาเห็นพี่ชมแบบตื่นเช้ามา ออกกำลังกาย ปั๊มนมทำงานคือแบบว่า what หายเหนื่อยเลยอะคือแบบว่าเออเฮ้ยฉันทำได้ฉันต้องทำได้
คือจริงๆชมว่าไม่ว่าคุณจะแบบเป็น same sex parent หรือว่าไม่ same sex อะไรเงี้ยมันต้องพร้อมอะเนาะในกรณีของพ่อแม่ปกติอะแบบปกติแบบหญิงชายอะไรเงี้ยบางทีทุกครั้งมันอาจจะไม่ใช่เรื่องของความพร้อม
อืม อืมอืมอืม
อะถูกไหมคะแต่ว่าอย่างของยูเนี่ยมันต้อง plan
อืมใช่ใช่อืม
ถูกป่ะถูกป่ะเพราะฉะนั้นอย่างน้อยที่สุดคือ mentally แบบอยู่ต้องพร้อมอะไรเงี้ย
อืม
จริงๆแล้วก็คืออยากให้ทุกคนมีลูกเมื่อพร้อมมาแหละ
อืม
นั่นแหละคือไม่ได้เกี่ยวว่าแบบ same sex หรือว่า different sex อะไรอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ก็ อย่างที่บอก 2022 แล้ว
ใช่
อะไรก็ได้เพียงแต่ว่ายูก็ต้อง aware ว่าเขาจะโตมาในสิ่งแวดล้อมแบบไหนแล้วเขาจะเจออะไรบ้างอะไรเงี้ยก็
อืม
พ่อแม่ก็อาจจะต้อง consider เยอะๆว่าเอ้ยจะทำยังไงให้เขาแบบแข็งแรงนะแล้วก็แบบอยู่ได้แล้วก็แบบว่าแฮปปี้กับการที่เขาเป็นตัวเองอะไรเงี้ย
อืม อืมอืมอืม อืม ขอบคุณแม่ชมอีกครั้งนะคะที่มาพูดคุยกันในวันนี้นะคะยังไงถ้าใครมีคอมเมนต์อะไรก็ฝากไว้ได้เลยนะคะยังไงก็ฝากติดตามKRUKAT
ขอบคุณค่ะ
KRITSANAนะคะในเอฟหน้าด้วยค่ะสวัสดีค่ะ
บาย